พระรามเก้าเสาร์อาทิตย์
ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องสวยๆงามๆอย่างที่เราเกริ่นเอาไว้นะคะแต่ว่าวันนี้คุณพีต้อนรับก่อนนะคะ
ครับ
เออ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพิรวิทย์อนันตศิรรัตน์นะครับพี่เจียว่ายังไงก็อย่างนั้นเลยครับผมเข้ามา
แหม
<laughs> รอคอยอยู่เหมือนกันพี่
ข่าวกีฬามันยังไม่มายังมาไม่ถึงเลยอีกสองข่าวนะ
ยังไม่ถึงอ่า
ใช
แล้วเข้ามาทำไม
่
สวยๆงามๆไหมครับพี่กับเมื่อกี้พี่เกริ่นซะขนาดนั้นถ้าผมไม่เข้ามาก็ไม่ได้สิครับอ่ะ
อ่าไปดูภาพ
ครับผม
ภาพการกิจกรรมต่างๆของผู้เข้าประกวดนางสาวไทย
ใช่หัวหิน
ใช่ใช่ซึ่งมีมาหลายวันแล้วล่ะนะครับเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
รวบรวมกลับมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้องนะคะไปชมภาพการเก็บตัวนะคะยี่สิบสี่สาวงามผู้เข้าประกวดนะคะที่ประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเขาบอกว่าจะประกวดรอบตัดสินวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูประมวลภาพกันก่อนนะ
อ่
อ่า
คะที่เขาไปเก็บตัวกันแล้วก็เพิ่งกลับมาเริ่มวันแรกนะคะที่เขาเข้ามาเนี่ยก็เดินทางมาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาต้อนรับนะคะและชมการแสดงของน้องๆที่มารอต้อนรับด้วยจากนั้นผู้เข้าประกวดก็ไปร่วมสักการะศาลหลักเมืองของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
า ครับ
ครับ
ช่วงบ่ายค่ะก็ไปอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณว่าก้อค่ะก็ชมศูนย์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอบของขวัญกับเด็กๆด้วยแล้วก็ไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะคะซึ่งพระองค์เนี่ยคำนวณการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงที่บ้านว่าก้อเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ว่า
อ๋
ด้วยค่ะ
กอว่ากอว่ากออ่า
อ่าขออภัยค่ะ
อ
ว่ากอ
ว่าก่อนะคะแล้วก็ไปเก็บตัวทำกิจกรรมต่อที่หัวหินอันนี้คือกิจกรรมวันแรก
ซึ่ง ใช่ใช่ซึ่งที่หัวหินเนี่ยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เช้ามืดทีเดียวนะครับมีการทำบุญตักบาตรกันแล้วก็เขาก็มีการทำกิจกรรมสาธารณกุศลด้วยคือไปเก็บขยะชายหาดหัวหินซึ่งแน่นอนว่าก็ทำคือคนสวยเนาะทำอะไรก็สวยแล้วก็ยิ่งทำแบบนี้ก็
ค่ะ อืม ใจบุญ
เออบรรยากาศก็ดีจริงไหมพี่
อืมครับใช่ครับ
<laughs> ไม่พูดเลย
อาจจะมีผมแอบอยู่แถวนั้นนะจริงๆแล้วนะ
<laughs> ก็มีการตักบาตรด้วยแล้วก็ทำความสะอาดชายหาดหัวหินเหมือนกัน คือเหมือนกับเป็นการทำให้การท่องเที่ยวมันดูดูน่ารักขึ้นไปอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ยิ่งสะอาดคนเขายิ่งยิ่งอยากไปเที่ยวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
อืม
ครับ
ด้วยโหดูสิดูภาพ
ค่ะ
เนาะสวยเนาะ
ทะเลก็สวย
อืม ชายหาดสวยหมายถึงว่าชายหาดบรรยากาศ
คน
ผู้เข้าประกวดก็
สวยสบาย
ก็สวย
สวยนะ
สบาย อืม เลิศอ่ะ
ตอนเช้าๆนี่ดูสงบมากเลยนะหัวหินชายหาดน่าไปมากนะคะ
ใช่ ใช่ ครับ
อันนี้คือกิจกรรมวันที่สองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เขาไปไหนคะพี่เจีย
ไปเข้าไปที่หมู่บ้านช้างแฟนตาซีนะที่สวนสัตว์อำเภอหัวหินนะครับก็มีขบวนกลองยาวมีขบวนช้างมารอต้อนรับแล้วที่ไฮไลท์อันนี้เป็นการแสดงของช้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไฮไลท์เขาบอกว่าผู้เข้าประกวดเป็นนางสาวไทยไปเป็นแบบให้ช้างวาดรูป
โอ้โห
อืม
ถ้าผมเป็นนางเป็นผู้เข้าประกวดผมคงลุ้นนะว่าภาพของตัวเองที่ออกมา จากการวาดของช้างจะออกมาสวยขนาดไหน
อืม
เนี่ยนี่ขำนะขำเพื่อนนะครับ <laughs> ถ้าให้ออกไปนั่งคงใสจะสะดุ้งเหมือนกันแหละ
สะดุ้งอ่ะ
อ่า
มาวันสุดท้ายนะคะ วันที่ หก พฤศจิกายนนะคะ ตรงกับวันลอยกระทงนั่นเอง เขาก็ไปเยี่ยมชมศูนย์รักสุนัขอำเภอหัวหินนะคะ ไปชมการสาธิตทำกายภาพบำบัดสุนัขป่วย แล้วก็สุนัขบาดเจ็บนะคะ โดยผู้เข้าประกวดก็มีโอกาสฝึกทำกายภาพบำบัดให้กับสุนัขในน้ำ แล้วก็ให้อาหารสุนัขไร้บ้านด้วยนะคะ ซึ่งศูนย์รักสุนัขหัวหินนี้ก็เป็นโครงการตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็มีงบประมาณในการจำหน่ายจากเสื้อคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยงด้วยนะคะ ที่นี่ก็เลี้ยงดูสุนัขจรจัดที่ถูกเอามาทิ้งในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน และก็หาบ้านใหม่ให้สุนัขด้วย ปัจจุบันก็มีสุนัขอยู่ในความดูแลกว่า ห้าร้อย ตัวนะคะ
อื
ครับ
ม
และไฮไลท์สำคัญที่
ไฮไลท์ผมขอผมขอเลย
เฮ้ย
ผมขอเลยพี่ไฮไลท์โอ้โหนี่เป็น
อะไรคะ ก่อนกลับใช่ไหม
ภารกิจสุดท้ายก่อนเดินทางกลับกรุงเทพครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หายใจลึก
โอ้ยี่สิบสี่สาวงามครับ
หายใจลึกหายใจเข้าหายใจออก
นี่โอ้โหคือพวกเธอเนี่ยอวดโฉมในชุดว่ายน้ำสีสันสดใสเลยนะครับ
อืม
สื่อมวลชนก็เก็บภาพกันเพลินนะสิครับ
อืม
รวมถึงกองประกวดเนี่ยก็ได้บันทึกภาพ วี ที อาร์ สำหรับแนะนำตัวในการประกวดรอบตัดสินด้วยนะครับโอ้ซึ่งแม้ว่าถืออากาศนะร้อนนะพี่นะลมแรงแต่ว่าสาวงามทุกคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสครับสู้แดดสู้ลมให้เก็บภาพสวยๆก็อย่างเต็มที่เลยนะครับเออรอบสุดท้ายเนี่ยมีขึ้นในวันเสาร์ที่
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ยี่สิบสอง
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
รอบตัดสินแล้ว
พฤศจิกายนนี้นะครับ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีที่โรงละครอักษรา King Power นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Modern Nine ที วี ด้วยเอ็ม
อ่
คอทเอช
อืม
ดีด้วยนะครับ
า
รอลุ้นกันนะ
แต่เป็นเป็นชุ
โอ้โ
คะ
ดว่ายน้ำที่เรียบร้อยมากนะ
ห
เรียบร้อย
ดูไม่หวือหวาดูไม่
สุภาพสดใส
อ่าก็ถือ
เออดูน่ารักมากเลยอ่ะ
ถือว่า ถือว่ามีการออกแบบที่สวยงาม
ออกเป็นออกออกแนวสปอร์ต
นะ ครับ
นะ
คือเป็นแบบฉบับหญิงไทยทรงคุณค่านะคะ
ใช่ใช่คือก่อนอันนี้ทางทางอสมทบอกแล้วเราว่าชุดว่ายน้ำของนางสาวไทยปีนี้จะให้จะได้เห็นในสถานที่ที่เหมาะสม
อืม
ครับ
ใช่
ก็คือสระว่ายน้ำเลย
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็อย่างที่เห็นนะโอ้
ต้องรอลุ้นกันว่าหนึ่งในยี่สิบสี่สาวงามใครจะคว้ารางวัลไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูหน้าดูหน้า
นี่คะ
สดใสครับพี่ สดใส
<laughs> เห็นภาพสดใสก็ต้องสดใส
เออต้องสดใส
จริงๆข่าว
ใช่ไหม
สิครับคุณผู้ชม
ข่าวที่เหมาะกับพีคือข่าวนี้ข่าวต่อไปเนี่ยอ่ะพี่ให้พี
อ้าวแล้วครับ
เชิญ
โอ้โหนี่การประกวด Miss International Queen สองพันสิบสี่
อ่ะ
นะครับ
อืม
โอ้ที่ว่าเมื่อวานมีการถ่ายทอดสดหลังครูวงข่าว
ถ่ายทอดถ่ายทอดหลังทุกวงข่าว
อา
ถ่ายท่อดหลังคลุกวงข่าว
นางแบบจากเวเนซุเอลาเนี่ยก็คว้ารางวัลไปครองนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็เป็นนางแบบสาวประเภทสองนะครับชาวเวเนซุเอลาสวยนะครับก็ชนะใจกรรมการเลย่
ใช
คว้า Miss International Queen สองพันสิบสี่ ส่วนน้องเนยนะครับจากไทยได้รองอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ยังได้รางวัลชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมด้วยนะครับก็เมื่อค่ำคืนเมื่อวานนี้นะครับที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยานะครับจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดประกวด
ใช่ค่ะ
Miss International Queen สองพันสิบสี่ ครับซึ่งเป็นการประกวดสาวประเภทสองระดับโลกนะอันนี้เป็นผู้ที่ได้รางวัลชนะ
คนนี้ใช่ไหม
ใช
เลิศนะครับ
ที่ชนะเลิศ
คนนี้เลย
่
ใช่ไหม
อิซาเบลซานเตียโกนะครับจากเวเนซุเอลาโอ้แล้วได้รางวัลชุดราตรียอดเยี่ยมอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย
อืม
อ่าถือโอ้โหสวยมาก
สวยสง่าเนาะ
นะครับ ก็ได้สวมมงกุฎสมใจนะครับ แต่ว่าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้แก่น้องเนย นิสาเกตระหงนะครับ ตัวแทนจากประเทศไทย นะครับ ที่อันนี้เป็นเดี๋ยวดูภาพของที่ได้รางวัลก่อน
อ่า
อ่า อ่าทีนี้ของไทยเนี่ยนะครับน้องนิสาเนี่ยก็ยังคว้าตำแหน่งชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมด้วย แล้วก็ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพครับ
อืม สามรางวัล
ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองครับได้แก่ปิยดาอินทาวงศ์เป็นสาวงามจากสปปลาวนะครับ และยังคว้ารางวัล Miss Ripley Popular Vote อีกหนึ่งตำแหน่งด้วย นะครับก็วัตถุประสงค์ของการจัดประกวดก็แสดงถึงศักยภาพ และความสามารถของสาวประเภทสองให้โลกประจักษ์นะครับ และก็ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในเมืองไทย ให้ชาวต่างชาติรับรู้นะครับ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะบริจาคให้ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ ด้านการปลูกถ่ายอวัยวะโรงพยาบาลจุฬาอีกด้วยนะครับ
โอ้
ก่อนหน้านี้เนี่ย
สวยมาก
ทั้งของไทยน้องเนยกับ สาวงามจากลาวเนี่ยได้รับการได้รับการคาดหมายว่าน่าจะเป็นตัวเต็งตัวเก่ง
ครับ
อืม
คนแถวๆนี้โอ้ยเชียร์เชียร์จากลาวเยอะ
อ๋อ
คนแถวๆนี้เมื่อคืนนี้
เหรอคะ
แถวนี้เลย
เออหลังจบรายการคุยกันเนี่ยไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมหรอกเชียร์กันเยอะไม่รู้กันแล้วแต่จะตีความกันเอาเองนะคุณผู้
คนนี้หรือเปล่า
อืมตีความอ่ะมาถึง
ชมเนาะ แต่สุดท้ายก็มาจากเวเนซุเอลาได้ไป
ใช่สวยงาม
โอเค
ยินดีด้วยนะครับ
มากค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ